กองทัพเรือทำถึงอีกแล้วล่าสุดเข้าบุกจับเรือขนถ่ายสัตว์น้ำสัญชาติเมียนมาแอบขนเคยหมักเกลือ 40,000 กิโลกรัมผิดกฎหมายที่เมืองระนองโดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 ตรวจจับเรือขนถ่ายสัตว์น้ำลักลอบลำเลียงสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านพร้อมผู้ต้องหาโดยมีการมอบหมายให้ด่านตรวจประมงระนองตำรวจน้ำจังหวัดระนองหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะสุรินทร์ระนองและศุลกากรระนองเข้าตรวจสอบหลังได้รับการประสานงานด้านการข่าวจากกองกำลังเทพสตรีว่าจะมีการลักลอบลำเลียงสินค้าประมงผิดกฎหมายโดยใช้เรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาบริเวณพื้นที่ท่าเทียบเรือประมงระนองเมื่อเป้าหมายมาถึงจุดดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงเข้าควบคุมเรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเมียนมาขณะขนถ่ายสัตว์น้ำขึ้นท่าเทียบเรือณท่าเทียบเรือหวายทองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองพบเรือขนถ่ายสัตว์น้ำสัญชาติเมียนมาขนาด50ตันกรอสพร้อมด้วยลูกเรือจำนวน6คนสัญชาติเมียนมาจากการตรวจสอบเอกสารไม่พบการขออนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำของเรือลำดังกล่าวและได้ตรวจพบสัตว์น้ำประเภทเคยหมักเกลือจำนวน 2,000 ถุงน้ำหนักประมาณถุงละ20กิโลกรัมน้ำหนักรวม 40,000 กิโลกรัมจึงทำการจับกุมพร้อมแจ้งข้อกล่าวหานำสัตว์น้ำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความผิดตามพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 และพระราชกำหนดการประมงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 ฉบับแก้ไขมาตรา 92 ภายใต้บังคับมาตรา 96 ห้ามมิให้ผู้ใดนำเข้าสัตว์น้ำเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ใดประสงค์จะส่งออกหรือนำผ่านสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำต้องแสดงใบรับรองการจับสัตว์น้ำหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงว่าสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนั้นได้มาจากการทำประมงโดยชอบด้วยกฎหมายต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบหากฝ่าฝืนต้องระวางโทษปรับ 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่นำเข้าส่งออกหรือนำผ่านทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวลูกเรือชาวเมียนมาส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากน้ำเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเช่นสุดยอดยิ่งกว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตาต่อตาฟันต่อฟันเอาคืนทันควันสะใจไทยทั้งชาติขอบคุณราชนาวีไทยยกย่องทรครับผบ.ทร.ก็เด็ดขาดสุดยอดชื่นชมครับผมมันต้องแบบนี้สิใครทำมาเราทำกลับอย่าไปกลัวมัน มีแต่ทหารที่มาช่วยแก้ปัญหานักการเมืองสร้างแต่ปัญหา เอาสิแลกกับคนไทย4คนจัดมันเลยผบ.ทร.ท่านนี้หากเกษียณแล้วลงเล่นการเมืองผมจะเลือกท่านและช่วยท่านหาเสียงฟรีๆคนแบบนี้ควรได้เป็นผู้นำประเทศ Thailand First เกลือจิ้มเกลืองานนี้ทหารหล่อเลย ชีวิตคนเรามันสั้นถ้ามัวแต่ให้อภัยกันแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นขอบคุณทหารเรือครับ ในขณะที่รัฐบาลไทยกำลังพยายามใช้วิธีทางการทูตเข้าหาทางการเมียนมาเพื่อขอให้ปล่อยตัว4ลูกเรือคนไทยแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าทั้งหมดจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ท่ามกลางความเป็นห่วงของญาติพี่น้องและครอบครัวเพราะลูกเรือที่ถูกจับตัวไปบางคนมีโรคประจำตัวด้วยหากไม่ได้กินยาอาจได้รับอันตรายถึงชีวิตล่าสุดทีมข่าว Top News ได้สอบถามเรื่องนี้ไปยังรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์ประจำโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้วิเคราะห์สถานการณ์ไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าสำหรับเหตุการณ์นี้หัวใจสำคัญอยู่ที่หน้างานคือเรือประมงของเรามีการล้ำแดนจริงหรือไม่คือถ้ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนการกระทำของเมียนมาถือว่ารุนแรงเกินไปแต่ถ้าหากพิสูจน์ทราบได้ว่าเราล้ำเข้าไปลึกในขณะที่เราไม่ได้มีใบอนุญาตบทสรุปในเรื่องนี้อาจเป็นไปได้ใน 3-4 แนวทาง แนวทางที่ 1 คือกระทรวงการต่างประเทศสามารถใช้การเจรจาได้กับทางเนปิดอร์เพื่อให้ปล่อยตัวลูกเรือไทยกลับมาเร็วที่สุดซึ่งตอนนี้รัฐบาลไทยก็กำลังทำอยู่แต่ต้องยอมรับว่ากรณีแบบนี้ในบางเคสอาจกินเวลานานหลายเดือนบางทีเป็นปีก็มีเพราะฉะนั้นเคสนี้ยังเป็นห้วงเวลาระดับสัปดาห์ก็คงต้องให้เวลาในการดำเนินการสักระยะหนึ่งแนวทางที่ 2 ลูกเรืออาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเมียนมาอย่างรุนแรงจนอาจต้องโทษจำคุกในกรณีที่บุกรุกเข้าไปทำประมงรุกล้ำอธิปไตยและถ้าหากมีการเชื่อมโยงเรื่องการขนส่งอาวุธให้กับฝ่ายต่อต้านตามที่มีรายงานข่าวบางแห่งนำเสนอก็อาจจะโดนโทษหนักแน่นอนแนวทางที่ 3 ลูกเรืออาจจะถูกดำเนินคดีที่ไม่หนักมากเช่นคดีลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอาจถูกจำคุกในระยะสั้นเช่น 45 วันหรือ 1 เดือนก็จะถูกส่งตัวกลับมาไทย
แนวทางแรกก็คือ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยสามารถ ใช้การเจรจาได้กับทางเนปิดอร์แล้วให้มีการปล่อยตัวมาโดยเร็วที่สุดนะซึ่งตรงเนี้ยก็กำลังทำอยู่แต่ว่าของแบบเนี้ยนะครับมัน บางเคสที่ผ่านมามันใช้เวลาเป็นเดือนๆเลย
อืม
บางทีก็เป็นปีก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นห้วงแบบระดับอาทิตย์อ่ะมันยังพอมีเวลาอยู่ก็ต้องให้เวลานิดหนึ่ง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็เป็น scenario หนึ่ง scenario สองก็คือว่า น่าจะ อาจจะ ลูกเรืออาจจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมายเมียนมาอย่างรุนแรงหรือเปล่านะครับ
อืม
ซึ่งก็ถึงขั้นก็ต้องโทษติดคุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของการบุกรุกเข้ามาทำประมงนะครับผิดกฎหมายประมงของเขาการเข้ามาในอธิปไตยของเขาแล้วก็ถ้ามีเรื่องของการ เชื่อมโยงกับการ นะครับขนส่งอาวุธให้กับฝ่ายต่อต้านตามที่รายงานข่าวบางชิ้นนำเสนอเนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะหนักอยู่ นะครับหรืออาจจะออกกลางๆอาจจะออกกลางๆก็คืออาจจะมีความผิดในฐานะลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จำคุกแค่ระยะสั้นอาจจะเป็นสักเดือนหนึ่ง45 วันอะไรทำนองเนี้ยนะครับแล้วก็เร่งส่งตัวกลับมานะครับหรืออาจจะเป็นออกเป็นซีนาริโออื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงก็เป็นไปได้มันน่าจะออกมาประมาณนี้ครับ
อาจารย์บอกด้วยว่าส่วนหนึ่งที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก็พอเข้าใจได้ที่บอกว่าถ้าหากพิสูจน์ทราบได้แล้วว่าเราลุกล้ำเข้าไปในน่านน้ำเมียนมาจนถูกจับกุมมันก็เป็นขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศเมียนมาแล้วซึ่งก็ต้องดูว่าเรือประมงของเรามีความผิดจริงหรือไม่ถ้ามีแล้วเข้าข้อหาความผิดอะไรบ้างซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์ข้อเท็จจริงพอสมควร
คือส่วนหนึ่งที่ท่านภูมิธรรมพูดก็พอเข้าใจได้นะครับว่าถ้าเผื่อมันพิสูจน์ทราบว่ามันล้ำเข้าไปในแดนเขาแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จับกุมไปเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศของเขาซึ่งก็ต้องดูว่าเรือประมงเราเนี่ยมีความผิดจริงหรือไม่ถ้ามีแล้วเข้าข้อหาความผิดอะไรบ้างมันก็ใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับคือในอดีตเนี่ยเรื่องเรือประมงไทย ล้ำเข้าไปในดินแดนของเพื่อนบ้านนะครับมันก็มีอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะก็โดนจับกุมอยู่เป็นระยะนะครับ
ค่ะ
ของเมียนมาเนี่ยที่ผ่านมาก็มีอยู่เนืองๆแล้วบางทีก็เป็นหลายเดือนเป็นปีก็มี
อืม
นะครับแต่นี่ในมุมผมก็ยังเชื่อมั่นว่าในหน่วยแบบเป็นอาทิตย์เนี่ยมันก็ยังรออีกสักหน่อยอาจจะพอมีลุ้นนะครับอาจจะพอมีลุ้นแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้ก็ว่ากันไปตามการบังคับใช้กฎหมายภายในของเขาแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
fast track ก็คือทางรัฐบาลไทยเนี่ยใช้ ช่องทางใช้ศิลปะทางการทูตเจรจาเลยนะครับให้รีบส่งตัวกลับมาโดยไม่ได้ต้องความผิดอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้อยู่แต่ว่ามันต้องไปดูหน้างานว่าถ้าหน้างานเนี่ย ล้ำเข้าไปแล้วผิดกฎหมายจริงๆเนี่ย มันก็คงจะส่งมาเร็วไม่ได้
อืม
นะครับมันก็ต้องใช้เวลาตรวจเช็คอะไรตามระเบียบของเขาอะนะครับ
อืมอย่างไรก็ตามต้องรอดูวันที่ 19 ธันวาคมนี้หลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศไปเจรจากับเมียนมาอีกครั้งจะมีสัญญาณเชิงบวกกับเราหรือไม่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ